สวัสดีครับ
คราวนี้เราจะมาคุยกันเป็นครั้งที่2เนาะสำหรับคนที่ต้องการจะสอบวิชาชีพครูในสำหรับการสอบ PAT 5นะครับก็จริงๆแล้วหัวข้อนี้เคยได้อธิบายไปแล้วครั้งหนึ่งในวิดีโอก่อนหน้าหรือคุณอาจจะไปเห็นใน YouTube หรือในเพจมาแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ละคนอาจจะไปดูในแต่ละช่องทางที่ไม่เหมือนกัน ในหัวข้อนี้จะเป็นในเรื่องของ issue of PAT 5 ก็คือประเด็นสำคัญใน PAT 5 เนาะซึ่งอันนี้จะมาทวนพร้อมกับตัวอย่างแนวข้อสอบเนาะซึ่งคราวนี้พี่จะมี part อื่นๆมาให้ลองฝึกแต่จะไม่มี part คำนวณให้นะครับคือใน part เนี้ยจริงๆแล้วพี่เคยบอกไว้แล้วเนาะว่ามันจะมีทั้งหมด6ทักษะที่ปกติแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวจริงๆอ่ะในข้อสอบจริงๆจะมีแค่5ทักษะแต่ว่าในประเด็นที่พี่จะพูดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด6ทักษะซึ่งอันนี้จะพูดแบบเร็วเพราะว่าประเด็นในครั้งก่อนเนี่ยก็ได้อธิบายแบบรายละเอียดไปแล้วเนาะคือสิ่งที่พี่อยากจะเห็นเนาะในแต่ละอย่างเนี่ยในการสอบ PAT เนี่ยเราจะสอบอะไรบ้างอย่างแรกเราจะเห็นเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเนาะสิ่งที่เกี่ยวข้องโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตั้งแต่กฎหมายนะครับแล้วก็ในเรื่องของนโยบาย ทั้งนโยบายของกระทรวง และ ภาครัฐก็คือรัฐกลางเนี่ยรัฐบาลของรัฐบาลเราเนี่ยแหละแล้วก็ กระทรวงศึกษาธิการแล้วพอเราเห็นเรื่องของกระทรวงเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของกรมต่างๆใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละกรมเนี่ยยุทธศาสตร์สำคัญของแต่ละกระทรวงเนี่ยพันธกิจเขาคืออะไรแล้วเวลาเราไปลงรายละเอียดในแต่ละอย่างเนี่ยเราจะสามารถลงรายละเอียดอะไรได้บ้างเพราะว่าในแต่ละกระทรวงเองเนี่ยเขาก็จะมียุทธศาสตร์ของเขาแล้วก็จะมีนโยบายเฉพาะเนาะซึ่งแต่ละกระทรวงก็จะมีมุมมองที่ต่างกันออกไปนะครับเสร็จปุ๊บพอเราเห็นในเรื่องของพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของการวางระบบ ซึ่ง3อันเนี้ยเวลามันเกิดขึ้นทั้งเรื่องของกฎหมายนโยบายและระบบเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของการปฏิบัติ ทั้งในลักษณะที่เป็นตามลักษณะที่เป็นหน้างานและเป็นในลักษณะที่เป็นแบบต่อเนื่องซึ่งอันเนี้ยมันจะไปสอดคล้องกับเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นจรรยาบรรณวิชาชีพครูมาตรฐานทางการศึกษามาตรฐานวิชาชีพการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาเอกหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันเนี้ยมันจะไปมีความสำคัญกับอย่างที่2คือในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพครูซึ่งอันนี้มันอาจจะไปมีความสำคัญกับครุสภาใช่ไหมแล้วก็องค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งถามว่าในแต่ละองค์กรที่อยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบหรือการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นแม่แบบเดียวกันเนี่ยสำหรับพี่พี่มองว่า3สิ่งนี้คือเป็นสิ่งเดียวกันที่มันเป็น standard แต่ใน standard นั้นเวลาเรานำไปใช้ในข้อสอบของแต่ละลักษณะเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดย่อยๆหรือสิ่งที่มันเป็นข้อบ่งชี้เฉพาะว่า ในเวลาเรานำมาใช้ในแต่ละอย่างเนี่ยมันเหมือนกันหรือมันต่างกันนะครับต่อมาทักษะในความรู้รอบตัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ความรู้รอบตัวเนี่ยอันเนี้ยพี่มองว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่เคยบอกไปแล้วคือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับวิชาสังคมศึกษาไม่ว่าจะเป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นคำถามในรอบตัวเนาะอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่คณะกฎหมายเรื่องของรัฐธรรมนูญในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจหรืออะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งรอบตัวที่คุณสามารถที่จะไปดูข่าวในสถานการณ์ในปัจจุบันได้คือในเพจพี่อะที่พี่ไม่สรุปข่าวให้มันมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่ง คือพี่คิดว่าการเรียนรู้ของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันหรอก แล้วข่าวสารสิ่งที่พวกคุณเห็นกันทุกเช้าหรือทุกๆวันเนี่ยมันเป็นสิ่งรอบตัวที่ทุกคนควรมีความรับผิดชอบในการที่คุณจะไปหาความรู้เรื่องนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เวลาเราจับประเด็นในเรื่องราวของวิชาสังคมกับความรู้รอบตัวเนี่ยมันจะนำไปสู่ในเรื่องของการจับประเด็นในเรื่องของการวิเคราะห์ และ ประเมินความหมายที่เกี่ยวข้องว่าสิ่งที่นำมาใช้อ่ะมีอะไร ซึ่งทักษะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีตั้งแต่ logic นะครับแล้วก็ thinking แล้วก็ analysis ก็คือการใช้ตรรกะเหตุผลการใช้ความคิดแล้วก็การวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้พี่มองว่ามันเป็นหัวใจประการหนึ่งที่มันจะทำให้คุณน่ะสามารถทำข้อสอบได้ดี ทั้งเรื่องของการบริหารเวลาและการอ่านจับใจความ ส่วนการคำนวณนั้นอันนี้มันก็เป็นตรรกะ logic เหมือนกันแต่มันก็ต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ตัวเลขใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็อาจจะเห็นได้ในทั่วไปอย่างสรมการเปรียบเทียบการใช้สมการหรืออะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะพอเรามาดูในตัวอย่างข้อสอบเราจะอธิบายไปบางข้อเนาะจะคงจะไม่ได้มานั่งอธิบายในทุกๆข้อละกันเพราะว่าถ้าอธิบายทุกข้อเวลามันคงเยอะ เราลองมาดูกันเนาะ ข้อแรก ข้อนี้ง่ายที่สุดเป็นข้อที่เก็บคะแนนได้คำถามเนี้ยเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา อ่ะถ้าอย่างข้อนี้เราเน้นเรื่องของบุคลากร ใช่ไหมทั้งในสายของผู้สอน แล้วก็ผู้สนับสนุน ทั้งในเรื่องของการบริหาร และงานอื่นๆนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราพอจะเห็นแล้วเนาะว่าข้อไหนใช่ไม่ใช่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราแยกองค์ประกอบพวกนี้ได้อะในทางกฎหมายอะมันก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดละข้อนี้ตอบ นักสังคมวิทยา แต่ถามว่า ในการทำงานร่วมกันในลักษณะที่เป็นสหวิชาชีพ บางครั้งก็สามารถที่จะมาทำงานร่วมกันได้แต่ถ้าเป็นนักสังคมวิทยาเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของทฤษฎีแล้วก็การศึกษาพฤติกรรมและปรากฏการณ์ซึ่งอันเนี้ยเวลาทำงานในด้านพวกนี้ครับจะต้องมีนักจิตวิทยาเข้ามานักสังคมสงเคราะห์เข้ามาบ้างในบางกรณีแต่มันขึ้นอยู่กับว่าลักษณะที่ประเด็นในการศึกษาเนี่ยมันเป็นประเด็นในเรื่องทั่วไปไหมหรือเป็นเรื่องอ่อนไหวถ้าเป็นเรื่องอ่อนไหวทางพฤติกรรมทางอารมณ์ก็อาจจะมีนักจิตวิทยามาเป็นนักจิตวิทยาการศึกษาหรือนักจิตวิทยาก็ได้แต่ถ้าเป็นนักจิตวิทยาการศึกษาเนี่ยอาจจะมีความเฉพาะทางที่มันจะมีเรื่องของระบบการศึกษาแล้วมีความเกี่ยวข้องส่วนการทำงานระหว่างครูกับนักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยเขาจะเรียกว่าระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนอาจจะพอรู้ๆอยู่แล้วล่ะเนาะเช่นการเยี่ยมบ้านการประเมินสภาพปัญหาและการให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่สามารถทำได้นะครับ ต่อมา ข้อต่อมาเป็นทักษะการอ่านเนาะ ข้อ3ครับคุณลองอ่านข้อความนี้นิดนึงแล้วคุณลองคิดดูว่า สาระสำคัญเนี่ยคืออะไร สาระสำคัญของข้อนี้คือการพัฒนาสังคมแต่ถามว่าองค์ประกอบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็นความรอบด้านเนี่ยเรามีสิ่งที่มันเป็นเงื่อนไขคือนโยบายและการปฏิบัติการภายใต้แล้วก็ระบบราชการ3อย่าง แต่สิ่งที่มันเป็น key point ที่มันสามารถเข้ามาเชื่อมโยงได้คือปัจจัยแห่งความท้าทายขอโทษปัจจัยแห่งความท้าทายที่เกิดขึ้น คืออะไรคือความเข้าใจ และภาพจำ มันคือผลไปเหตุหรือเหตุไปผลนั่นเอง พอเราเห็นตรงนี้ เราอาจจะนึกถึงเรื่องของการปฏิรูประบบราชการเนาะซึ่งก็มีการถูกพูดถึงมากขึ้นในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่าด้วยเรื่องของโครงสร้างสังคมเองแล้วก็ในเรื่องของตัวบทกฎหมายแล้วก็อีกหลายๆเหตุปัจจัยใช่ไหมซึ่งในระบบการศึกษาเองเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันถามว่าพอคุณอ่านข้อความนี้ปุ๊บเนี่ย คุณจะต้อง mention สักหนึ่งอย่าง วิธี mention ของข้อนี้คืออะไร คือการอ่านพวกนี้แล้วสรุป ใจความพอสรุปใจความก็ไปเทียบกับข้อความใน choice นั้น นี่แหละคือวิธีทำข้อสอบที่บางข้อก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่บางข้อคุณอ่านปุ๊บคุณตัดสินใจได้นะครับ อย่างข้อนี้ถ้าเวลาตอบนะสำหรับพี่มองว่าขอไข่เนี่ยเป็นคำตอบที่ สมดุลที่สุดแล้วเพราะอะไร1กอไก่เนี่ย ตัดอะไรได้ ข้อกอไก่สิ่งที่ต้องตัดเลยนะคือการปรับตัวทำไม่ได้ขอโทษนะในระบบราชการจะต้องอยู่ในแต่ยุคเดิมหรอ แล้วถ้าระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาคุณต้องทำเป็นแมนนวลหรือเปล่า รวมถึงนโยบายทางการศึกษาเนี่ย ในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย รูปแบบการศึกษาในแต่ละแบบเหมือนกันไหมมันก็ไม่เหมือนรวมถึงการพัฒนาสังคมการพัฒนาสังคมเนี่ยอันเนี้ยเราอาจจะย้อนไปนิดนึงเนาะอย่างเช่นในเรื่องของบริการ เรื่องของสิทธิ และการเข้าถึง รวมถึงสวัสดิการ และหลักประกันนะครับขอใช้คำนี้นิดนึง ที่เกิดขึ้นถามว่าองค์ประกอบนี้มันก็ต้องมีทั้งผู้ดำเนินกระบวนการและผู้รับบริการถูกไหมซึ่งในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันละ นโยบายทางการศึกษาจากอดีตเมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้มันก็ไม่เหมือนกัน เหมือนกันกับระบบราชการที่เราโอเคเราอาจจะบอกว่าวิถีวัฒนธรรมในองค์กรก็อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนมากแต่เทคโนโลยี disruption เข้ามาเนี่ยถ้าเรายังอยู่กับที่ ระบบมันก็ไม่ไปไหน ถูกไหม ข้อที่ตัดได้อีกข้อหนึ่งที่ตัดไปได้เลยอ่ะ คือการปรับตัวให้เหนือกว่า จริงเหรอ คือข้าราชการถ้าแปลเป็นความหมายก็คือข้าของแผ่นดินก็คือคนที่ทำงานให้กับประชาชน ก็คือ governor is service คือเป็นข้าราชการมีหน้าที่ทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็อาจจะดูแปลกๆไหมเพราะสิ่งที่มันเป็นวัฒนธรรมในการฝังลึกในสมัยก่อนเนี่ยเราเองอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของภาพจำเนาะที่มันอยู่ถูกลักษณะที่เป็นฝังลึก พอมันฝังลึกปุ๊บหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยข้อนี้อาจจะตอบได้แต่พี่รู้สึกว่าไม่ใช่นะ เพราะการปฏิรูประบบราชการเนี่ยคือต้องปรับให้มันรวดเร็วและมีประสิทธิภาพทั้งสองฝ่าย นะครับ ข้อนี้ก็โอกาสไม่ใช่ก็เยอะต่อมา เราลองมาดูในข้อ 5 ข้อ 5 มีความน่าสนใจอย่างหนึ่ง ข้อ 5 เนี่ยเป็นความรู้รอบตัวเนาะแต่ว่าเรื่องนี้ถูกพูดถึงมาเมื่อตั้งแต่ปี 2016 นะครับแต่ว่ามาค่อนข้าง หนักหน่อยคือในปี 2017 คือ 2016 กับ 2017 เนี่ย สิ่งที่เขาพูดถึงกันเนี่ยก็คือคำว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ซึ่งในโลกใบนี้ เคยเกิดขึ้นมาแล้ว 3 ครั้ง แต่ถามว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 เนี่ยมันเกิดขึ้นจากกระแส disruption ใช่ไหมในแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็น human ในเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมครับที่ทุกคนอาจจะพอได้ยิน แต่สิ่งเหล่านี้ถามว่าหน่วยงานไหนถูกพูดถึงบ่อยที่สุด ก็คือถูกพูดถึงแน่นอนว่าสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับก็คือในข้อ D-Doc ก็คือในเรื่องของ UNDP เนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาเนาะ แห่ง สหประชาชาติ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเพราะว่าอันนี้จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนเนาะจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจมากนะ ส่วนอีกข้อหนึ่ง UN ESCAP เนาะ UNESCAP เนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็นในเครือของสหประชาชาติเหมือนกันเนาะซึ่งมีสำนักงานอยู่ในประเทศไทยก็คือเป็นหน่วยงานที่ชื่อว่าคณะกรรมการ เศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชีย และแปซิฟิกเนาะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะมองว่าเอ๊ะในข้อนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นใน UNESCAP เนี่ย UNSCAP เนาะขอใช้คำว่า UNSCAP เนาะก็คือ UN แล้วก็ ESCAP ก็คือในเรื่องของ การนำความเจริญทางเศรษฐกิจมาสู่ประเทศในเอเชียแปซิฟิกจริงๆอ่ะถ้าตัดตัว UN ก็ได้นะเหลืออยู่ว่าเหลือคำว่า ESCAP ก็ได้ เพราะสิ่งที่มันเป็น Committee เนี่ย อันเนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์คล้ายๆกับเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกก็คือ APEC มันก็อาจจะยังไม่ได้เข้าแกปกับข้อความนี้เท่าไหร่ ข้อเนี้ยถ้าตอบจริงๆอ่ะ สำหรับพี่นะพี่ตอบคอควายก็คือสภาเศรษฐกิจแห่งเศรษฐกิจโลกหรือWorld Economic Forum หรือ WEF หลายคนอาจจะได้ยินบทบาทสำคัญของ WEF มาช่วงตั้งแต่ปี 2014-15 จนถึงปัจจุบันเนาะว่าบทบาทเนี่ยเข้ามามีตัวกระตุ้นในการที่จะพูดถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรม มากขึ้นภายใต้การ disrupt ทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็มาปรับใช้เป็น Thailand 4.0 และอาจจะไปมีความสำคัญในเรื่องของ Industrial ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าประเทศไทยก็พยายามทำตัวเองให้เป็นฮับทางอุตสาหกรรมเหมือนกันแต่ถ้าเป็นในข้อขอไข่เนี่ยอันนี้ชัดเจนคือธนาคารโลก อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับองค์กรเศรษฐกิจแต่ไม่ได้แบบมันเป็นการเจาะแบบเฉพาะเจาะจงเนาะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง อีกลักษณะหนึ่งของข้อสอบที่จะเจอบ่อยก็คือข้อ7ข้อ7เนี่ย เขาบอกว่าหมู่บ้านกับที่อยู่อาศัยกับอาศัยเนาะคำถามว่าข้อใดสอดคล้องกับข้อความนี้ หน้าที่ของคุณคือคุณดูข้อความนี้ครับว่าข้อความนี้ ฟังก์ชัน คืออะไร ระหว่างเป็นคำนาม หรือ verb หรือ anything ซึ่งอันนี้มันเกี่ยวข้องกับคำนามกับ verb ฉะนั้นอันไหนที่เกี่ยวข้องล่ะคำตอบก็คือกอไก่ เพราะวันกับสัปดาห์อันนี้มันไม่ใช่ มันอาจจะเป็นมันแมทช์กัน แต่มันคนละฟังก์ชันกัน ส่วนข้าวกับอาหารจีนอันนี้ไม่เกี่ยว หรือมันจะเกี่ยวแต่มันก็ไม่ได้เป็นนามกับกริยา ใช่ไหมส่วนคอควายประเทศกับวีซ่า อันนี้มันเป็นองค์ประกอบคู่กัน แต่ถ้าเราบอกว่าประเทศกับการตรวจคนเข้าเมือง อันนี้ก็ยังพอเข้าใจได้ ก็ยังพอตอบข้อนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวข้อสอบหนึ่งที่เจอบ่อยๆ สรุปแล้วคุณเจอแนวข้อสอบ3แบบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณต้องวัดอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นการวัดในเรื่องความท้าทาย ถ้าเกิดย้อนกลับไปในข้อสอบที่พี่เคยบอกอะว่า เวลาเราไปดูในเรื่องของวิชาชีพเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือถ้าเกิดคุณเข้าใจกฎหมาย คุณเข้าใจ definition หรือเข้าใจมุมมองความคิดของวิชาชีพครูสำหรับพี่พี่มองว่าคุณทำคะแนนได้ในระดับหนึ่ง หน้าที่ที่เหลือคืออะไร หน้าที่ที่เหลือของคุณก็คือฝึกการติดตามประเด็นข่าวเนี่ย ความรู้รอบตัวเนี่ยสองสิ่งนี้คุณต้องรู้ และเรื่องของทักษะการคำนวณ และการอ่านอย่างมีวิจารณญาณสิ่งเหล่านี้เป็น4ส่วนที่คุณต้องไปฝึกเพิ่มนะครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครมีโอกาสได้ฝึกลองทำข้อสอบเก่าๆที่เป็น100กว่าข้อที่เป็นข้อสอบจริงอ่ะ ลองทำแล้วจับเวลาดูไหมแล้วประเมินดูว่าคุณทำได้กี่ข้อ ถ้าสมมติว่าคุณทำได้ประมาณ 80% ก็โอกาสได้คะแนนเยอะก็มีครับ แต่ถ้าได้ประมาณต่ำกว่า 40% อันนี้ต้องกลับไปทวนนะข้อหาความรู้เพิ่มเนาะ อันนี้ก็พูดแบบกลางๆแล้วกันเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เรียนในเพจก็เข้าไปโหลดได้เนาะ อันนี้สำหรับคนที่จะสอบPAT 5เนาะ ใครจะสอบก็โหลดไปดูก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ได้สอบก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการสอนแบบ universal แต่ถือว่าเป็นของแถมให้กันละกันเนาะ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาเรียนเข้ามาดู สวัสดีครับ